วันนี้...คือการเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต สิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้าค่ะ ประโยคนี้ความจริงที่เราทุกคนสร้างได้เอง ถ้าเรารู้วิธี 3 ขั้นตอนที่คนสำเร็จและมีความสุขทำทุกเช้า ที่พิมลองทำตามแล้วชีวิตเปลี่ยน เพื่อนๆเคยเจอสภาวะนี้ไหมคะ ทำงานหนักมาก แต่การเงินยังติดขัด ความสัมพันธ์ตึงเครียด และอนาคตเต็มไปด้วยความกังวล พิมเคยติดอยู่ในสภาวะนั้นค่ะ จนเริ่มสงสัยว่า คนที่เขาทั้งสำเร็จ รวย มีอิสรภาพทางการเงิน มีความสุข เขามีเคล็ดลับอะไรกัน และบทใหม่ของพิมก็เริ่มต้นขึ้น เมื่อได้ศึกษาและนำสิ่งที่พวกเขาทำมา ฝึกฝนอย่างจริงจัง จนชีวิตดีขึ้นในทุกๆด้านอย่างไม่น่าเชื่อ วันนี้เลยอยากจะมาแบ่งปัน 3 ขั้นตอนที่เป็นเหมือนกิจวัตรยามเช้าของคนสำเร็จ รวยและมีความสุขค่ะ ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนชีวิต เบื้องหลังที่อ้างอิงได้ สารภาพตามตรงว่าพิมไม่ได้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์ หรือธรรมะลึกซึ้งนะคะ แต่พอไปศึกษาเพิ่มเติม ก็พบว่าสิ่งที่คนสำเร็จทำกันนั้น มีหลักการดีๆ รองรับอยู่เพียบเลยค่ะ ขั้นตอนที่ 1 เขียนบันทึก ขอบคุณ และความฝัน ผลลัพธ์ ชีวิตชัดเจนขึ้น มีทิศทาง จากที่เคยสับสน หลงทาง การเขียนทำให้เรารู้ว่าเป้าหมายที่แท้จริงคืออะไร วิทยาศาสตร์ การเขียนคือการสั่งสมองส่วน RAS ซึ่งเป็นเหมือน GPS นำทาง มองหาโอกาสไปสู่เป้าหมายที่เราเขียนไว้โดยอัตโนมัติ งานวิจัยของดร.เกลแมทธิวส์พบว่าแค่เขียนเป้าหมายก็เพิ่มโอกาสสำเร็จถึง 42% แล้วค่ะ หลักธรรมะคือการเจริญกตัญญูตา ขอบคุณ และตั้งสัมมาสังกัปปะ ความตั้งใจที่ถูกต้อง ขั้นตอนที่ 2 ทำสมาธิและจินตนาการ เห็นภาพฝันที่เป็นจริง แล้วผลลัพธ์ก็คือดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามา จากที่เคยต้องวิ่งไล่ล่า การทำสมาธิ และเห็นภาพความสำเร็จในใจ จะช่วยดึงดูดสิ่งที่ต้องการเข้ามาหาเราค่ะ วิทยาศาสตร์ สมองสร้างใยเส้นประสาทใหม่ๆ เมื่อเราจินตนาการเห็นภาพความสำเร็จซ้ำๆ ทำให้เรามีความเชื่อและพร้อมรับความสำเร็จนั้นจริงๆค่ะ ในหลักธรรมะ คือการฝึกสมาธิโดยตรงเนี่ย มันจะสร้างสติ ทำให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะ และมีพลังจิตที่แข็งแรงและเข้มแข็งค่ะ ขั้นตอนที่ 3 ลงมือทำด้วยพลังงานบวก ปล่อยวาง บวกลงมือทำด้วยความสุข ผลลัพธ์ก็คือ เมื่อมีความสุขระหว่างทาง ไม่ต้องรอให้ถึงเส้นชัย จากที่เคยเครียดและเคยกดดัน เราจะลงมือทำทุกอย่างด้วยความสุข และลื่นไหลไปกับโฟลว์แห่งชีวิตค่ะ วิทยาศาสตร์ และทฤษฎี Broaden and Build เชื่อว่าเมื่อเรามีอารมณ์บวก เราจะมองเห็นทางเลือกและแก้ปัญหาได้ดี และสร้างสรรค์กว่าเดิม ธรรมะก็คือการใช้อุเบกขา ปล่อยวางผลลัพธ์ แต่ทำปัจจุบันด้วยฉันทะ ความรักในสิ่งที่ทำ พิมพ์เข้าใจดีค่ะ ว่าการเริ่มต้นอาจจะดูยาก พิมพ์จึงได้รวบรวมแผนที่และเครื่องมือทั้งหมดจากประสบการณ์ตรงที่พิมพ์ใช้ฝึกฝนตัวเองไว้แล้วค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเริ่มต้นการเดินทางภายในและภายนอกเพื่อค้นหาเป้าหมายและสร้างพลังดึงดูด พิมพ์ได้สรุปไว้ในหนังสือและมินิคอร์ส หาเจอจนได้จุดประสงค์ชีวิตและความหลงใหลที่ใช่ สร้างเงินล้านได้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากเริ่มต้นการเดินทางภายนอกเพื่อสร้างรายได้ที่ใช่ จากเพื่อนๆที่สนใจในอสังหา พิมพ์มีสอนในคอร์สจับมือทำนายหน้าอสังหามือใหม่ เริ่มจากศูนย์ค่ะ ความสำเร็จและความสุขไม่ใช่เรื่องของโชคช่วยอย่างเดียว แต่เป็นผลลัพธ์ของกิจวัตรที่เราทำในทุกๆเช้าค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ